ได้แล้ว
สวัสดีและก็สบายดียามแรงๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สสวัสดีพี่น้องฝั่งไทยสบายดีพี่น้องฝั่งลาวมื้อนี้แม่ตาน้อยชีพาพี่น้องไป ดูป่าพี่น้องเอ้ยดูป่าหน้าแม่น้องแตนพี่น้องเอ้ย ไปดูป่าหน้าแม่ ดูป่าหน้าแม่น้องแตนกะแม่ตาน้อยกะมื้อนี้กะแม่ตาน้อยก็บ่ได้มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ยมากับแม่น้องแตนพี่น้องเอ้ยแม่น้องแตนแล้วก็แม่น้องกิ๊บ แล้วก็สาวชอนน้ำพี่น้องเอ้ยแล้วก็บ่าวผู้ผามันก็มานำพี่น้องเอ้ยที่ทุกท่านเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สำหรับผู้เลยที่เข้ามาที่หลังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตาน้อยนำเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป ไปเบิ่งทีมงานผู้ใหญ่นะพี่น้องเนาะเนี่ยอันนี้คือน้องเตน
ไปดี คือท้อง
นี่ก็แม่น้องกิฟพี่น้องเอ้ยนะนี่
สบายดีพี่น้องเมื่อวานนี่ข่อยกินยาไข้เช่นไปหลายเม็ดอยู่มื้อนี้สบาย
เออนี่สบายเพิ่นว่า
สบาย
หาลานเช้านี่ลานเช้าจะบีเมื่อวานนี้เพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นไปไปชูปัจจุบัน
สบายดี สบายดี เออ
อันนี้ก็สาวโจรพี่น้องเนาะมื้อนี้มีสาวโจรมานำพี่น้อง
มีมาเพิ่มในมื้อนี้ได้
มื้อนี้มาเพิ่ม
สมาชิกใหม่
นี่คือแม่น้องแตนพี่น้องเอ้ยนั่น
สบายดีมื้อนี้มาดูดปลาอยู่หน้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้นะ
กะจักเฮาก็ดูน้ำได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สบายนะพี่น้องเอ้ยบ่ต้องเมยคือเมื่อวานนี้วานนี้เมยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ ได้จักดูดเอา ทีมงานกันนั่งทาอยู่พี่น้องเอ้ย งาผู้พาเป็นกันพี่น้องเอ้ยไปเฉลยเยอะไปนั่ม อืม อันนี้คือคือหลานแม่น้องเต้อ่าตัวพี่น้องเอ้ยนะฮะสาวพรมานี่เป็นดินนำ มาต้นลูกชาวชนเป็นกับพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องเอ้ยตอนนี้กาน้องกะก็จะแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยนะทีมงานกะ นั่งทาอยู่พี่น้องเอ้ยแม่น้องกิ๊บกับชาวโจรพี่น้องเอ้ยตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วแม่น้องเต้นแม่กะ กำลังโคตรไกวตุ่มอยู่พี่น้อง
สองแล้วนะจ้า
บ้าแต่พี่น้องเอ้ยนะตอนนี้กะน้ำก็แห้งแล้วมันก็ ลูกน้อยก็มานะพี่น้องเอ้ย งามแม่มดกะ แม่น้องแตนเป็นกัน
ลงลงลง
มีอยู่บ้านมิกที่ตมมา ได้แล้วนะนี่ปลาคอปลาคอ
พ่อ
เสื้อกระตา
ปิดได้ไหมเอ้ยมันจะจมลายพวกเรา เอาตัดทอดมาทอดเลย
แม่เยอะเลย เอ้า ป่านี่
กูจะหาจะหาจะดีไหม
ปลาอะไรปลาอะไร
ปลาคอปลาคอ
บนต้มแล้ว
เออ
แม่เป่ากักยังไงวะ โย่ เป๊ะชิดอ
ได้แล้ว
แล้วก็เป็นตะมานก็ได้
ไม่
เป็นตะมานก็ได้
เดี๋ยวพี่น้องเอาปลาคอนะ จับว้ายมาทันพี่น้องเอ้ยว้าย
ฮอดพีแล้วโซโน่ฮอดบ้านอีต้นอยู่นี่แล้ว นี่บ่นี่
คือไว้แท้มันคือไว้แท้ไปทางเลยเนาะ
พี่พี่พี่
นะพี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็เห็นแล้วปลาคอนะดูมันจะได้หรือไม่ได้ตัวนี้จับ นี่ว้ายไปอีกแล้วว้าย ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เจกบตาเจกบตา
โตแล้ว
มาพี่น้องเอ้ยตัวนี้พ่อก็เห็นแล้วปลาคอนะ มาแล้วพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย โหดได้โหดแท้โหดแท้
ใหญ่พี่น้องเอ้ยมาช้ำๆพี่น้องเอ้ยเนี่ย โอ้ยเชียกระตาเชียกระตา
เบิ่งช่างเบิ่งเดี๋ยวมันขึ้น มันโดนขี้ตมแล้วมันขึ้น
เอออ้าปากสับงาบลงย่านี่นะ
ว้ายปลาคอพี่น้องเอ้ยเห็นไหมพี่น้องเอ้ยนี่ ปลาคอน้อย
ทางคุณกับโมนพอทางคุณ โอ้ตัวใหญ่เติบ
ปลาดุกเดี๋ยวมันจะปักมือค่อยๆเลยพี่น้อง
ปลาดุก ระวังระวังระวัง
ระวังระวัง
ไม่ต้องแตนไว้
ตอนนี้ค่อยกาที่ได้ขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ยตะนองนะขึ้นไปหาล้างปูล้างปลาก่อนพี่น้องเอ้ย ประชุมเดียวเลย
สมเด็จปลาน้อยก็มี
ปลาน้อยเป็นยัง
ปลาโคเขาได้ช่ำนี้บ่ ปลาโคได้บ่หลายเนาะบ่คือมื้อวานพอแล้วตับมันสิปีนคือซะเนาะว่า
พี่น้องเอ้ยปลาเฮาก็ไปเยี่ยมมันก็ยังก่อนนะกาได้หลายอยู่พี่น้องเอ้ยพอกินพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็มาเมื่อพบเดี๋ยวอยู่เฮิมพี่น้องพี่น้องเนาะ มักลาจะกินต้มปลาเย็นเปล่าเออนะคะพี่น้องเอ้ยตาน้อยเพิ่นกะเพิ่นน้ำมักลาจะมีไปได้มักลาอยู่ในอีโพได้เพิ่นว่าไหน นะคะพี่น้องเอ้ยมาแล้วก็พาเดี๋ยวเยี่ยมกระยังฮอดเฮิรแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศที่ได้หาให้ยูกินก่อน สองตู่ปลาน้อย นี่ก็สิได้อัน เอาปลาขมนนี่ทอดกินพี่น้องเอ้ยทอดเอา นี่ค่อยก็สิได้เลือกปลาขมนนี่พี่น้องเอ้ยเลือกทอดเอา ตอนนี้ปลาเขาก็เลิกแล้วพี่น้องเอ้ย อันช่วงปลาคอนี่พี่น้องเอ้ยค่อยฉีกันนะ ค่อยฉีต้มพี่น้องเอ้ยต้มแล้วก็แบบเอ็ดอัน บายแจ่วนะพี่น้องเอ้ย โมเมนต์เอ็ดแจ่วเด้อพี่น้องเอ้ยเอ็ดบายแจ่วอ่ะ แซ่บแซ่บคือชื่อเป็นหนูของแม่ นะคะพี่น้องเอ้ยตอนนี้กาปลาค่อยกระไซแล้วนะพี่น้องเอ้ยทาให้หม้อฮ้อนก่อนนี่เอาปลาลงมานี่ตอนนี้หม้อค่อยกระพดแล้วมันนี่ก็จะได้เอาปลาลงก่อน นะคะพี่น้องเอ้ยตอนนี้ปลาที่ค่อยจะทอดกะ ล้างแล้วนะพี่น้องเอ้ยแต่ถ้าอัน ปลาที่ต้มชุกนะก่อนยังทอดพี่น้องเอ้ย ปลาตัวพี่น้องเอ้ยนะคะหม้อค่อยกับตอนนี้กะ กำลังพดพุ่งฟางพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะต้มปลาค่อยกระชุกแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้กะสิได้ปรุงไปหากินข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
มันไป
เอาปลาก่อนพี่น้อง นะคะตอนนี้แกหม้อค่อยกะฮ้อนแล้วพี่น้องเอ้ยก็จะได้เอาปลาลงก่อน เอาพักจะให้แม่หม้อ ไปเอาเบอร์พักมาจนพันแม่หม้อพี่น้องเลยนะ ว้าตัวปลาน้อยปลาน้อยน่ะไหม้มาเลย ตอนนี้กายค่อยกายที่ได้ห้อยอันมาคิดตำแจ่วไว้ไว้ท่าก่อนพี่น้องเอ้ย ถ่ายปลาเด้ อืมถ่ายปลาเนี่ยพี่น้องพี่น้องเอ้ยเพิ่งจะยี่ห้าวกล้องพี่น้องเอ้ย
ไม่ไม่เนี่ย ไม่
ไม่ดีบ่
ไม่ เต็ม
เออเขาจะสบายดีได้นี่ไม่อีหลีเป็นนะพี่น้องไม่อีหลีป่า ที่เบอร์พักหลายๆมันจะได้แซ่บพี่น้องเอ้ย
ฮ่าฮ่าของของที่อยู่ช่วงมา มา
บ้องมือลิงมันบ่มี บ้องมือลิงนั่น
อีกได้อะอีกอะไร อ่า อ่าอีกได้ฮะ
ตอนนี้กายสิได้เตะตักแกงหากินข้าวก่อนพี่น้อง หิวข้าวแห้งเลยนะว่าจำแจ่วตั้งแต่เว็น
เข้ม เข้มเนี่ยเออ ผมห้ามของ นี่คือมีเพชร
นะฮะพี่น้องเอ้ย นะฮะพี่น้องเอ้ยแนวอยู่แนวกินค่อยกะ มีปลาอันคอบาแจ่วพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีทอดปลาน้ำพี่น้องเอ้ยอันนี้คือแจ่วกินกับทอดปลานะพี่น้องนะ นะฮะพี่น้องเอ้ยตอนนี้กะลุยซ่าพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาข้าวมาชิวกิน
ไม่
บงมะลิงลาบ่นะฮะพี่น้องเอ้ยนะแนวอยู่แนวกินกัน มามาพี่น้องมา
มันเพชรนะลูกเอ้ย
กินข้าวน้ำแม่ตาน้อยพี่น้องมามีแต่แนวแซ่บพี่น้องเอ้ย
อืมมันละ
นะฮะพี่น้องเอ้ยกินข้าวมื้อนี้กะ คน บ่ครบเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอันน้องชายกับเบ้าชอนเพื่อนนะไปป้าพี่น้องเอ้ย ชวนเบ้าค่ำกับไปก้นเป็นต้น แม่นชาวนุ้ยเพื่อนพี่น้องเอ้ยยังบ่เห็นมาจ้ะปะนี้ ชวนพ่อกะ เพื่อนไปดินเลยพี่น้องเอ้ย อืมตาน้อยนางงามนางคักขนาดเลยแซ่บบ่ตาน้อย นั่งนี่ค่ะ นอนนะแม่นอนก็นอนนะ เอา
บ่แข็งแรงไอ้เจ๊ เล็กเอาเอา เอาหมดก่อน แล้วลูกแล้ว
ฮะ ไปบ้านเหรอ